แซวหนวดผมเหรอ ไม่มีทางนี้ได้เลย อุ้ยสายตาเลเซอร์ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวนะแซวหนวดผมโกนหนวดเมื่อกี้ล่าสุด แซวคิ้วผมจะให้ผมโกนคิ้วเหรอ เรียบร้อยครับหมดครับ เรียบร้อย แจ้งความค่ะหนวดหายเอา โกนท่อนล่างด้วยงับ จะดีเหรอคุณผู้ชม <laughs> ร้องผู้บ่าวทรงโจรให้ฟังสดๆหน่อยครับ หนวดยาวลงหลังผมยังบ่ทันตัดอยากมีความหักแต่อุปสรรคคือเขาย่านอยู่น้ำป่าน้ำดงขี่รถอ้อมบ้านกินเหล้าคืองา ขายทานคืออาชีพเสริมถ้าเป็นหน้าขาวเปิ้นวัน แบกเสียมอ้อมบ้านอยากมีผู้สาวกันจากคนแต่บ่มีไผสนส่งโจรเขาย่านเสื้อยืดกางเกงยีนขาดป้องมองดากผมกายาวกากซาก แล่นไปร้านค้าเขาว่ามาปล้น สิเฮ็ดจังใด ขอเบอร์เขากะย้าน ต้องขั้นเด็ดขาด วางแผนการปล้นขี่รถปาดหน้ายังเขาไปหาผู้หนึ่งเบื้องหลังผู้หนึ่งเบื้องหน้าผู้หนึ่งตัวตาผู้หนึ่งเบื้องทาง ซ่อมเบิ่งให้ดี อย่าให้มี ไผมาขัดขวาง เป็นผู้ชายทรงโจรแต่อ้ายมาปล้นจริงจังบ่ได้ปล้นตังอ้ายมาปล้นใจส่งมาให้เบิดมีอยู่เท่าใด หัวใจของนาง มีอยู่จากห้องส่งมาให้เบิดเจ้าอย่ากัดขืนเจ้าอย่าเว้ายากให้ยกมือขึ้นนี่คือการปล้นเด้อครับมาปล้นหัวใจ ลงไลฟ์กี่ทุ่มโอ้โหเดี๋ยวลงแล้วครับมีงานตอนบ่ายครับ พี่โรอวยพรวันเกิดให้หน่อย Happy Birthday นะครับ พลังวิเศษอาบน้ำยังครับยังไม่อาบครับ มาเชียงรายเมื่อไหร่คะจะพาเที่ยวขอกำลังใจอ่านหนังสือหน่อยสู้ๆนะครับ บอกสักคำบอกสักคำ ของพี่กะลาใช่ไหม ผมอยากร้องเพลงพี่นนทนนท์เป็นบ้างไม่เป็น เมาทุกขวดเลยเหรอ ผมเมาขวดแรกก็เมาแล้ว ดึก ดึกดึกดึกแล้วยังอยู่ที่ร้านเดิมยังอยู่ที่โต๊ะเดิม ยังนั่งมองใครๆดึกแล้วเมาสาดก็เพราะ รยากาศ มันพาไป แต่ในใจก็ยิ่งเหงา ยังอยู่ร่วมอ่อนแอ เฮฮากับเพลงก็แค่เบาๆ เพลงที่เพลงกับเพลงเดิมๆรินบางๆเหมือนเก่าแต่ตอนนี้เราไม่รู้เป็นอะไร เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง อยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลมาเองได้ ยิ่งดื่มยิ่งเหงายิ่งฟังยิ่งเศร้าคิดถึงคนที่เขาทิ้งเราไป เมาทุกขวดเจ็บปวดทั้งคืน คนเข้ามาทักทายก็ได้แต่ฝืนยิ้มให้ เที่ยงไม่มีอยู่จริง ยิ่งเพลงมันช้ำมันก็ยิ่งซ้ำตามเข้าไปก็ยิ่งทำใจ ไม่ได้ ขอกำลังใจในการสอบหน่อยครับคุณเต้ยสู้ๆนะครับ เจ็บจนได้ กับวันนี้ พูดผีตนใดกัน สิ่งให้เธอมาเปลี่ยนไปเจ็บจนได้ ยังปวดร้าว ไม่นึกว่าคนเรา ทิ้งความกันได้ง่ายได้ หมดแรงสร้าง หมดแรงหวัง ไอ้ฉันมันจริงจังฉันก็มีแต่เสียใจขอบใจมาก ที่ทำฉัน ให้ทุกข์ทรมานหวังว่าเธอคงสะใจ แต่อย่าคิดว่าฉันไม่มีหนทางอื่น ถึงใจมันขมขื่น แต่สักวันก็คงหายแค่ผู้หญิงที่รักไม่จริงทิ้งกันไป ไม่ทำให้ถึงตาย เรื่องแค่นี้มันขี้มาถึงจะเจ็บสักเท่าไร ไม่มีหรอกน้ำตา เที่ยงไม่มีอยู่จริง ขอมาลำบอก ลากันด้วยเพลงนี้แล้วกันนะครับทุกคน ขอบคุณ We Love Euro อีกแล้วนะครับแจกตังค์ ขอบคุณทุกของขวัญทุกชิ้นเลยนะครับ ลากันด้วยเพลงนี้นะครับทุกๆคนแต่ผมต้องไปอาบน้ำต้องออกไปทำงานแล้วนะครับวันนี้ไปถ่ายรายการไปร้องเพลงด้วย ละพ่อ แต่เปิด ผ้าม่าน สาวหมอลำสิพามวน คนหนุ่มคนสาว ขอเชิญชวน ออกมามวน หน้าเวที หายไปไหนมาไปไหนอ่ะ โอ้ยขอบคุณแก้มหัวใจครับ รายการอะไรเราติดตามนะครับยังบอกไม่ได้นะครับ จากชอบดาราคนไหนชอบพี่ยูขอบคุณครับ โยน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 ทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาโยมาโยเอาความโศกทิ้งไปไผบอกฮักกะสั่งหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอ ลำ งานบุญอยู่ไสขอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตกฟ้าผ่าเปี้ยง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 บ่เคยเกรงจ้าเทือแก๊งสาวโสดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อหมอลำอยู่ไสผู้เฒ่าสันสาบสันเสือย้อนคนเปิดเพิ่นเบื่อย้อนขี้ฝุ่นไงงองอ้าวไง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 งอง เพื่อนหญิงพร้อมบอกค่ะเพื่อนเชยพร้อมบอกค่ะคนโสดขยับมา พายาว อ้าวยาวยาวยาวสมนำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตเราอย่าเศร้าอย่าซึม ตึมตึมตึมแล้วที่เต้นตึมตึมตึมมวนให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเต้นกันไงงองบ่สน ใจเต้นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักมวน เพื่อนหญิงพร้อมบอกค่ะเพื่อนเชยพร้อมบอกค่ะคนโสดขยับมา สิพา ยาว ยาวยาวยาวสมนำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึม ตึมตึมตึมในวิธีเต้นตึมตึมตึมบนให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเฮาไปเต้นกันไงงองบ่สนหัวปอดผู้ใดเต้นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักมวน ยาวยาวยาวสมลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึม ตึมตึมตึมในวิธีเต้นตึมตึมตึมมวนให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเฮาไปเต้นกันไงงองบ่สนหัวปอดผู้ใดเต้นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักมวน อ้าวยาวยาวยาวสมลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึม ตึมตึมตึมในวิธีเต้นตึมตึมตึมมวนให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งอ้าวเต้นผิดเลย <laughs> ยาวมาครับยาวมา ผมควรลงแล้วเนาะ อ้าว ยาวยาวยาวอ้าว เล่นผิดเลยทีนี้ ยาวยาวสมนำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึม ตึมตึมตึมแต่วิธีเต้นตึมตึมตึมมันให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเฮาไปเต้นกันไงงองบ่สนหัวปอดผู้ใด เต้นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมากมวน ยาวยาวยาวพอแล้ว หลายยาวแล้วหาทำมากไปอาบน้ำ รับสมัครนักร้องปะจ้า ก่อนจะจบเอลเคสพอดี เฮ็ดตาสมตาหวานถึงจนถึงต้องตายใจ สั่งมาเป็นผู้ชายตาสั่งแทนนอ ถ้าอายบ่เยอะที่เฮ็ดขึ้นน้ำต่อเอาอายเอาหน้ารอรออ้างให้ ใจ ให้กันแล้ว น้องเลี้ยวเบิ่งทางซ้ายแล้วหันมาแนมขวาอายแค่หยิบตาแล้วยิ้มหัวใจเต้น สาวคนใดย่างกายเข้าไปอ้อยอายก็เห็น บ่อยากปล่อยให้ใจเต้นจนวายตา น้องมักอายหลายขอเบอร์ไลน์อยากถามอายว่าอายมีเมียไปยังบ่มีน้องสิจีบเอาชวนกันเบาๆโบกมือบายบายคุยกันเด้อเช็คไลน์เด้อ มักอายหลายเด้อ ใจน้องไม่ใช่ทุกแก้วจีเบียร์เมาเมาจีจะไม่ชันเทล ทำไมถึงยังไม่ลงนะครับ ไม่อยากไปหาน้ำใช่ไหมว่าเมนท่องสารบัญ พี่ตั้มโทรตามแล้วไปอาบน้ำครับ มักไรเดอร์ อ้ายขอหมอลำหมอลำไปสองเพลงเลยเด้อ้าว ยาวสมลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึม ยาวยาวยาวสมลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเราเศร้ายาซึม งานสายนะ ครับผม บ๊ายบายจ้ะจะไปอาบน้ำกันโอเคครับบ๊ายบายครับทุกคน ขอบคุณที่มาสนุกด้วยกันขอบคุณที่มายาวยาวยาวสมนำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮายาเศร้ายาซึม ตึมตึมตึมในวิธีเต้นตึมตึมบนให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเฮาไปเต้นกันไง โอเคพี่คนที่เล่นเสาห้าใช่ไหมไม่ได้เล่นเสาห้าครับ ช่องนี้มีแต่ความบันเทิงยังไม่หยุดโอเคบ๊ายบายครับราตรีสวัสดิ์ตอนเที่ยงไม่ใช่ราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับ วันนี้ผมไป ร้องเพลงหอยด้วย คอยดูแล้วกันว่ารายการอะไรผมบอกแล้วแค่พิงจีหอย ลากันด้วยเพลงครับยาวยาวยาวสมลำเจ้ายาว ชีวิตของเฮายาเศร้ายาซึม ตึมตึมตึมในวิธีเต้นตึมตึมตึม ตึมคนที่ทิ้งเฮาไป